นำสวดมนต์ตามครูนะครับ เรียนเชิญท่านประธานครับสวดมนต์ก่อน อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ ครับเรียนเชิญท่านประธานที่โพเดียมครับเรียนเชิญผู้อำนวยการประเสริฐเทพสอนครับกล่าวรายงาน วัตถุประสงค์ของการจัดกิจกรรมค่ายวิชาภาษาอังกฤษครับ
เรียน ท่านสมยศครับ รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาพิจิตรเขต2ในนามของโรงเรียนวัดวังแดงขอขอบพระคุณท่านเป็นอย่างสูง ที่ท่านได้สละเวลาในวันหยุดราชการและให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดกิจกรรมการเรียนการสอน ค่ายวิชาการภาษาอังกฤษ เพื่อเตรียมความพร้อมสู่ประชาคมอาเซียนในวันนี้ ด้วยชุมนุมภาษาอาเซียนกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศ งานการบริหารงานวิชาการและ งานบริหารงานทั่วไปของโรงเรียนวัดวังแดงได้จัดทำโครงการ เพื่อขอใช้งบประมาณเงินอุดหนุนของโรงเรียนวัดวังแดง ในการดำเนินการจัดกิจกรรมการเรียนการฝึกอบรมตามโครงการส่งเสริมและพัฒนาการเรียนการสอนภาษาอังกฤษเพื่อเตรียมความพร้อมสู่ประชาคมอาเซียน โดยมีวัตถุประสงค์ดังนี้ 1. เพื่อให้นักเรียนเกิดทักษะในการใช้ภาษาเพื่อการสื่อสาร 2. เพื่อสร้างเจตคติที่ดีต่อการเรียนการสอนภาษาอังกฤษแก่นักเรียนชั้นมัธยมศึกษา เป้าหมายนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึงปีที่ 3 และเป็นผู้สมัครใจเข้าร่วม การอบรมจำนวน 50 คน กำหนดการจัดกิจกรรมในวันที่ 24 และ 25 มกราคม พ.ศ. 2558 จำนวน 2 วัน ณ โรงเรียนวัดวังแดง การฝึกอบรมครั้งนี้มีคณะวิทยากรชาวต่างชาติ จำนวน 4 คน และคณะวิทยากรภายในโรงเรียนอีกจำนวนหนึ่งเป็นวิทยากรให้ความรู้แก่ผู้เข้ารับการอบรม งบประมาณในการดำเนินการใช้งบประมาณเงินอุดหนุนของโรงเรียนวัดวังแดงบัดนี้ ได้เวลาอันเป็นมงคลฤกษ์แล้ว ขอเรียนเชิญท่านประธาน ได้กล่าวให้โอวาทให้ข้อคิดข้อเสนอแนะ และกล่าวเปิดการอบรมรวมทั้งบรรยายพิเศษเป็นลำดับต่อไปขอเรียนเชิญครับ
Good morning. I'm fine. Thank you. กราบเรียนท่านผู้อำนวยการโรงเรียน วัดวังแดง คณะครู นักเรียน ผู้เข้าอบรม คณะวิทยากร ผู้นำ หมู่บ้าน ผู้นำท้องถิ่น ผู้ปกครองนักเรียน และคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานของโรงเรียนวัดวังแดงทุกท่าน ผมรู้สึกเป็นเกียรติและมีความยินดีที่โรงเรียนวัดวังแดงในวันนี้ ได้เรียน เชิญให้ผมเป็นประธานในเปิดอบรมค่าย วิชาการเพื่อพัฒนาการศึกษา การสอนภาษาอังกฤษเพื่อเตรียมพร้อมสู่ ประชาคมอาเซียนในวันนี้ นับว่ามีความ ริเริ่มที่ดีที่ทางโรงเรียนดำเนินการกิจกรรมนี้เพราะเป็นกิจกรรมที่จำเป็นและเป็นประโยชน์อย่างยิ่ง ในโลกยุคปัจจุบันนักเรียนทุกคนทุกๆคน ภาษาอังกฤษเป็นภาษาสากล ที่การใช้อย่างแพร่หลายมากที่สุดภาษาหนึ่งของโลกโดยมีอาศัยความรู้ที่สำคัญของโลกส่วนใหญ่ถูกบันทึกเป็นภาษาอังกฤษจึงมีความจำเป็นที่จะต้องมีความพัฒนา เด็กไทยให้มีความรู้ความสามารถในการใช้ภาษาอังกฤษโดยเฉพาะการใช้ภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสาร ก้าวหน้าทันโลกเตรียมความพร้อมสู่อาเซียน ในปี 2558 ปีนี้ กระทรวงศึกษาได้กำหนดยุทธศาสตร์การปฏิรูปการศึกษาภาษาอังกฤษโดย มุ่งเน้นปรับการเรียนการสอนภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสารด้วยการกิจกรรมและจัดสภาพแวดล้อมและส่งเสริมความรู้ความพัฒนาด้านภาษาอังกฤษซึ่งสำนักงาน คณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานเป็นหน่วยงานหลักที่สนับสนุนกิจกรรมต่างๆเหล่านี้นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาทุกคนที่เข้าอบรมในครั้งนี้จงตระหนักที่เห็นความสำคัญความจำเป็น กอบโกยความรู้ที่ได้จากคณะกรรมการวิทยากร ชาวต่างชาติที่มีความรู้ความสามารถในฐานะเจ้าของภาษา และนำไปใช้ผลตามวัตถุประสงค์ขอให้ทุกคนจงมีความมานะอดทน ขยันฝึกอบรมตลอดทั้ง2 วัน โดยประโยชน์ของตัวเองบัดนี้ ได้ถึงเวลาสมควรแล้วผมขอเปิดการฝึกอบรมโครงการค่ายวิชาการภาษาอังกฤษของโรงเรียนวัดวังแดงณบัดนี้
Clap your hand loudly ปรบมือดังๆครับโอเคขอบคุณท่านประธานนะครับ อ่ะ stand ออกเด้อ I would like to introduce the special guest for you, your staff, your trainers, okay? The first, the monk. เอ้า ช่องไหนวะเนี่ยมันตีพิธีกร
สะกิดสะกิด
Okay. The monk, he is the abbot of วัดวังแดง พระครูพิราชธรรมวิมลเอาปรบมือครับปรบมือเอ้ยโทษทีโทษทีพนมมือพนมมือโทษถ้าเป็นฆราวาสถึงปรบมือ โอ้ย ขออภัย ท่านต่อไปครับ The Vice Director of Phichit Primary Education Service Area Office to Mr. สมยศ ขาวพราย The President opening ceremony. The next, he is the Director of วัดบางแดงสกุล Mr. ประเสริฐเทพสอน The next, he is the head of the village M9 บ้านหนองพง and the President of วัดบางแดงสกุล Committee. Okay, Mr. มานพกองโอสถ He is the head of village M5 บ้านคลองเดือเขาสาย District Mr. วิชัยสมสา The next, he is the member of เขาสาย District Administration Organization Office Mr. ประดิษฐ์กระชอนเงิน Okay, this side, he is the head of the village of 14 บ้านหนองสองห้อง and he is the vice president of วัดบางแดงสกุล Committee Mr. เบิ้มเทปักชมพู She is an assistant of the head of village M2 บ้านบางแดงเขาสาย District Mrs. พิญญดาแก้วสะอาด โอเค The next ครับ She is the owner of this land, give this land to วัดวังแดง School to build this building. Mrs. Sally Sonkin. The same. She is the owner of this land too. Give this land to วัดวังแดง School to build this building. Mrs. Amnuay Kamhoi. She is an old teacher in this school. She has been teach here for 60 years now. She retired. Mr. ขอไป Mrs. ยุพินนกเจริญกุล She is the member of Khao Sai District Administration Organization Office. Mrs. Oh, excuse me, Miss Suwanna Suk. The next, he is the member of Khao Sai District Administration Organization Office from M5 บ้านคลองเดือ Mr. ปรีชาน้อยตา โอเค Another in the Blue Sky Church is a teacher in this school. I cannot introduce. โอเค แนะนำให้ตัวถึงเยอะกัน เดี๋ยวท่านรองจะได้เดินทาง โอเค Now I will take our tennis for your staff, and I would like you to introduce yourself for the special guest and the trainee. Okay, the first.
กลับก่อน
ขอบคุณท่านรองนะครับ
Good morning. But before that, teacher did not introduce the name of the teachers. That's why give them a big, big hand. Clap for the teachers of Wangdang School.
รู้เรื่องไหม
What do you want me to speak? Thai or English? Choose. Thai or English language? Thai. สวัสดีครับนักเรียนทุกคน ผมชื่อครูแบรนด์ from Buraparat School. In English, my name is Alster Brand. Again, Alster Brand. Say it again. ดังๆ Make it loud.
Ulster Brent. Again? Okay, good morning, Wangdang School. Once again, my name is Ulster Brent Diwayan Mangayo, a teacher from Buraparat Witayakan School. Thank you and good morning.
Clap your hand. โอเคแล้วนี่ตบมือดังๆครับให้คุณเลยครับ The next.
Hello.
ตอบดิ
Hello. Ah, I want louder, please. Hello. Okay, my name is Safira from Wat Chai Si School. Safira. Yes, my name is Safira from Wat Chai Si School. I've been here last year and today with the Matiyom also, and I'm very happy to see you again in Wat Wang Daeng School. Enjoy the English camp for 2 days. Okay, once again, Safira. Good morning. Okay.
Clap your hand. โอเคตบมือดังมันหนาวได้ไงตบมือไม่ค่อยได้ดังเลย
Hello, everybody.
ตอบดิ
Good morning once again. Okay. My name is Jay. J. Say J. J. My name is Jay. By the way, I have two schools. I am working at Wat Sataonaram School and Chumchon Wang Lum School as an English teacher. Okay, such a pleasure to be with you, students. And once again, good morning. Enjoy the camp and have a great day. Thank you.
Clap your hand. Okay, the last one.
Okay, hello. Hello. Hi. Okay, if I say hello, you say hi. Okay, hello. Hi. Hello, hello. Hi, hi. Hello, hello. Okay, good morning. My name is Teacher Lee. Teacher Lee from Langrian Ban Mai Rat Bamrung. All right. You can say me, you can say my name, Teacher Lee. Say Teacher Lee.
พูด ตามพิชรี
Teacher Lee. Very good. Okay. Hope you enjoy the camp also. So have a nice day ahead. Okay, thank you.
มีใครจะถามอะไรไหมก่อนที่จะมอบให้เขาอบรมถามไหม All of the trainers come from Philippines นะครับ ทั้งสี่ท่านครับเป็นชาวฟิลิปปินส์โอเคโอเค again please, what town do you live in Philippines? โอเค
Okay, I live in The summer capital of the Philippines, Baguio City. Say it again, Baguio
บาเกียวเมืองบาเกียวโอเค
City. The coldest place in Philippines now in my place. Me, yeah.
บาเกียว City เมืองบาเกียว
Same with Teacher Brent. I come from Baguio City. In the very cool place.
เป็นเมืองที่หนาวนะของฟิลิปปินส์
And so will I. I am from Baguio City too.
โอเคบาเกียว
เหมือนกันนะครับ
เหมือนกัน รู้จักไหมของฟิลิปปินส์อะไรดังที่สุดนักมวยบ็อกเซอร์แมนนี่บาเกียวโอเค I will know him แมนนี่บาเกียวโอเคโอเค
Me too, me too. Introduce myself.
โอเค Introduce staff trainers Miss C เกสุดาโสรวัตร She is the head of management official in วัดบางแดงสกุล She is a management official. Do you know? ครูธุรการหัวหน้าโอเคโอเค Introduce the head of group for group ยืน Miss พรพัฒน์เข็มเพชร nickname ใหญ่ โอเค Miss พรชนันเข็มเพชร nickname ใหญ่ She is the president of วัดบางแดง Council you know Pupil Council in วัดบางแดงสกุลประธานสภานักเรียนโอเค sit down ระดับหนุ่งหนิงศรีจุฑาทิพย์ย่อยสุดใจ The president of Blue Group โอเค sit down พรจะดับพรณพัฒน์เข็มเพชร nickname เล็ก The last one Green จะดับสมพรศรีมา nickname ป๊อกโอเคเอาปรบมือดังๆให้ตัวเองคุณจะมอบให้เรียกมาแล้วนะคุณไม่ยุ่งมานะจะรอดไม่รอดอยู่ที่พวกเราแล้วครับโอเค I will give the on of the trainee for your staff โอเคโอเคโอเคเอาเชิญรายละเอียดก่อนท่านผู้มีเกียรติพักผ่อนแล้วเดี๋ยวเชิญด้านหลังด้านหลัง